ทางท่านนายกอบจนะครับที่ช่วยเหลือในหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็คนร้ายเราจับได้ก็พยานหลักฐานก็พร้อมเพรียงตัวผู้หาก็ให้การรับสารภาพว่าได้มากระทำผิดจริง ครับก็แจ้งให้สื่อมวลชนทราบนะครับ เพื่อกระจายข่าวพี่น้องได้สบายใจนะครับว่าเหตุเกิดแล้วเราสามารถดำเนินการจับได้ดูคลิปลามกอนาจารแล้วตัวเองรู้สึกเกิดอารมณ์ นะครับเกิดอารมณ์พอมาเห็นอาคารมันเหมือนในคลิปก็เหมือนกับไปบิ้วตัวเองนะครับ ก็เลยอยากจะเข้าไปกระทำผิด นะครับทำสองครั้ง นะครับ ก็รับสารภาพ
ท่านก็ดูแลในเรื่องของการทำรั้วนะคะสองชั้นนะคะรอบนอกทั้งหมดแล้วก็รอบในอาคารที่พักนะคะตลอดจนในเรื่องของติดไฟแสงสว่างแล้วก็กล้องวงจรทั่วถึงค่ะขอบคุณค่ะ